กรณ์ ณรงค์เดชไหว้อลังการวันตรุษจีน ศรีริต้าสะใภ้หมื่นล้านโชว์แต๊ะเอียปึกใหญ่ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวซุปตาที่ปังทุกเทศกาลจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเทศกาลล่าสุดอย่างวันตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อสมาชิกครอบครัวณรงค์เดชนำโดยคู่รักหมื่นล้านกรณ์ ณรงค์เดชและศรีริต้าเจนเซ่นจัดพิธีมงคลชุดใหญ่ไฟกระพริบเชิญคณะสิงโตมาทำการแสดงเสริมความปังให้กับธุรกิจณบ้านหรูใจกลางเมือง เท่านั้นยังไม่พอ เพราะในส่วนของแฟชั่น costume แต่คนก็ยังจัดเต็มไม่น้อยหน้าทั้งคุณกรณ์ที่มาในลุคตี๋หล่อสไตล์ daddy ขณะเดียวกันทางด้านศรีริต้าก็ขอเป็นอาหมวยอินเตอร์หยิบเอาชุดสีแดงลายมังกรขึ้นมาใส่พร้อมกับโพสท่าสวยอวดซองแต๊ะเอียเป็นปึกเปล่งออร่าสะใภ้หมื่นล้านให้ช่างภาพรัวชัตเตอร์เก็บช็อตเด็ด แต่ที่ทำเอาพี่ๆแฟนคลับต้องหัวใจพองฟูที่สุดก็คงหนีไม่พ้นตี๋น้อยฟันกระต่ายน้องกวินที่พกพาความน่ารักสดใสมาเต็มกระเป๋าทำเอาบรรยากาศงานฉลองเทศกาลตรุษจีนของบ้านณรงค์เดชในปีนี้คึกคักน่าดูเลยทีเดียว